หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ อันนี้เพิ่งเปิดร้านใหม่ดูโอ้โหคนลุมดู คนลุมเต็มร้านเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายเจ๊กีในร้านกันนะครับ เดี๋ยวไปดูยำแซ่บๆนะดู นี่เพิ่งมาจอดซาเล้งเลยนะ คนเข้าเพียบเลยนะ เดี๋ยวไปทักทายน้องบิ๊นในร้านกันนะครับเจ๊กีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คนเต็มร้านเลยนะ นี่อันนี้เป็นยำทะเลรวมนะครับมาถึง
เอามาซ้อนกันเหรอ
เอาสองอย่างไง
อ๋อ อันไหนอันหน้า
อันนู้นอันหน้า
ตรงนี้สิคะ
นี่ บินเยอะเลยนะ สับสนนะ
ผมมองจ้า
เหรอ
อ้าว
นี่เหลาทะเลรวมเพิ่มไหลบัว
ค่ะ
แยกน้ำ
ได้ค่ะ ลูก
ไม่ได้เอาถ้วยใหญ่มาหรอก
ถ้วยไหน
จกกี ก็เอาใส่มาหมด
เธอนี่ลืมตลอดเลยนะหญิง
<laughs> ลืมอีกแล้ว
ลูก ทะเลรวมบินนี้เป็น
อยู่ด้วยกันนะเชื้อนกระจายนะ
อันนี้กี่อย่างอย่างเดียวใช่ไหม
อย่างเดียวนั่นน่ะบิน
ช้อนส้อมเลยเหรอ
เนี่ย คนละอันไม่ใช่หรอ อ่านชื่อดิพริก ตามบินอันนี้บินแกอยู่ตรงนู้นหนู หอยนางรมปลาร้าเผ็ดมาก
ต่อด้วยหอยนางรมปลาร้าเผ็ดมากนะครับ เดี๋ยวดู นี่โกยพริกใส่เข้าไป
101พี่โอ๊ตก็เจ็บเท้า ใช่
มันเป็นยำหอยนางรมทะเลเฮ้ยหอยนางรมเผ็ดมากนะครับ
วัวมาเยอะเลย เกียดไปดักรอในหมู่บ้านตาเก่ง
โอ้ถึงกับไปดักรอในหมู่บ้านเลยเหรอ
บ้านเดียวกัน
อ๋อ นะยำแซ่บจะต้องดักรอข้างทางนะ โหนี่ไม่มีลมเลย
รอบหน้าต้องโบกปูนละ
ทำไมอ่ะ
ร้อน
<laughs>
หนูไงหนูเหงื่อเต็มแล้วเนี่ย
หนูรับบิลหน่อยหนู หนูรับบิลลูกค้าหน่อย
จ้า
เดี๋ยวสุดท้าย
ไข่
เบนก็เพิ่มบินเหนือเขาเลยเด็ก
เพิ่มบิลไปอีกอันหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
อาจารย์ใช้จะเอายำอะไร
ทั้งลม
เอายำ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เอายำอะไรดีอะ เอายำไข่
พี่เขา
ยำสามไข่ดีไหม
ก็เหมือนกันก็ยำสามไข่
เออยำสามไข่เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ช้อนส้อมไหม
ไม่หวานมากเผ็ดไม่เผ็ดกลางกลาง
อันนี้ของพี่น้อง ขอบคุณค่ะของพี่ปะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เปลี่ยนเป็นสามไข่ใส่กุ้ง
สามไข่ที่ไม่เอาไข่วงกลม
ล้างมือเร็วนะ
มันไข่อะไร
ได้ค่ะ
ไข่ปลาอะไรวะ
ไม่เอาไข่ปลา
ค่ะไข่ปลาที่ไม่เอา
ไข่วงกบ
แล้วก็เป็นไข่ปูไข่ปลาหมึกแล้วก็กุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กุ้งสุกนะ
ค่ะ
โอเค
กุ้งดิบค่ะกุ้ง
กุ้งดิบ ปลาร้านะคะ
ค่ะ
แยกน้ำ
มากค่ะ
แยกน้ำไหม
เปลี่ยนอีกอันนึงก็เอาสามไข่ ปลาร้าเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหวานน้อย
เผ็ดพอๆกันเนาะ
ค่ะ
ได้ทำพร้อมกันเลย
ยังไม่จบอีกงานที่เก่งเนี่ย
อันนี้รอบสุดท้าย
ยัง
แม่
มีไหมไม่มี แล้วให้ใครอยู่บ้านก็ไม่มีโอ๊ตก็ออกมาไม่ได้ช้า
กี่ชุด วิ่งไปร้านพี่เปิ้ลอ่ะ รู้จักร้านพี่เปิ้ลอ่ะ
ร้านหน้าศาลอ่ะ
ร้านพี่เปิ้ลนะ
มันก็ต้องแก้ไขแหละ
ไปวิ่งไปเอามาก่อนชุดหนึ่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เลยนะ เปิ้ลยำแซ่บเวอร์รู้จักใช่ไหม
ร้านพี่สาวเจ๊กีนะ นี่ อะไรขาดก็ดึงกันไปดึงกันมานะอาชีพเดียวกันนะครับ นี่วันนี้เจ๊กีเราแซ่บมากนะ
ชิมจน
ชิมจนเบื่อ
เหมือนนางเอกหนังเรื่องอะไรนะชุดนี้
หนูแค่ชิมว่ามันไม่เค็มมากก็พอ
อ๋อจริง
เหมือนอะไรนะเหมือนพวกบางระจันอะไรพวกนี้นะผู้หญิงออกรบนะครับ
ปลาร้าแต่ละไหมันมาบางทีก็เค็มมาก
น่ารักมาก
เขาปรุงมาแล้วเรามาปรุงต่ออย่างเงี้ยค่ะถ้ามันเค็ม
ใช่
เราเนี่ยต้มเองบางทีบางปี๊บมาที่เขาหมักดองมามันเค็มมันอะ
ขนาดนั้น
ก็เป็นข้าวสวยเลยจบ
มีเก้าอี้นั่งก่อนได้นะ
ได้แล้วนี่แหละ
จะไปหน้าร้าน
นั่งได้
<laughs>
นะครับ
นั่งดูเพลินๆ
ฟังเสียงครกเสียงสากไปนะ <laughs>
เท่าไหร่คะยำสามไข่
สามไข่200 บาทค่ะ200เท่ากันหมดเลยนะสองกล่อง
ของข้าวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เลิศ แล้วก็มีหอยนางรมในสองภาคเลย เธอเป็นคนดู
มาดู อันดับที่หนึ่งคือไข่ปูนะครับวันนี้ไข่ปูสวยมากเป็นก้อนเลยนะ นี่นะ
คือเพลงหมด พอเรามาไม่ถึงอยู่ไหนยังไม่ถึงแก ออกไปแล้วเดิน
ไข่ปลาเด้งๆเลยนะ
เอาไว้
เด้งแล้วน้องก็หด
เหมือนเป็นคนเดียว
ตามด้วยไข่ปลาหมึกนะครับ
วันนั้นที่เราไปขี่ขากันอะที่เราหาไม่เจอ
เจ๊กีต้มไข่สวยนะ เม็ดใสๆนะแตกในปากเลยนะครับ
เออ
นี่ไปแล้ว นี่ก็จะเป็นไข่ปู
ไข่ขาวนะหนูต้มสวย
ใช่ใช่ต้มสวย
หนูนั่งต้มเอง ล้างล้างล้างจนมันขาวอ่ะ
ไข่สวยมาก
ล้างจนหมดค่าน้ำเดือนละพัน ล้างอยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นอะไรล้าง
นี่ นี่นะ แล้วก็กุ้งดิบนะ
กุ้งดิบค่ะ
นี่
กุ้งสุกใช่ไหมของเธอ
เนื้อใสมาก
ของกุ้งเดียวอ๋อ
สดๆเลยนะครับ
เขาอยู่กินกุ้ง
สดกว่านี้ก็ไปงมในทะเลแล้วนะ
โอ้เลิศ น่ากินเนาะ
นี่ ยั่วๆเลยนะครับทุกคน นี่
อ๋อ
ไปแล้ว
ใส่เองปิดเองด้วย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
นี่ลูกค้าบริการตัวเองแล้วนะ วันนี้ไม่มีลมเลยนะวันนี้นะ นี่เป็นแบบไม่ปลาร้านะครับไม่ปลาร้าก็จะแยกครกให้นะ สำหรับคนไม่ทานปลาร้านะครับ
มีไหม ฮะ เจ๊กำลังออกไปซื้อเหรอ
ใส่กล่องใหญ่ไป2กล่องเลย
เดี๋ยวบ้านนะเดี๋ยว บอกเช็คแล้ว ว่าแล้วมันต้องลืม
<laughs> ลืมกล่องยกร้านมา <laughs> ก็จะมีไข่ปู เป็นยำไข่ปูนะครับ
ไม่มีไข่แมงดากับแซลมอนนะคะ
ลูกค้าค่าป๊อป <laughs> หนูรับบิลเลย หอมมะนาวสด คั้นกันสดๆนี่หอมน่าดูนะ
ไม่ใช่ไหม ถ้าไม่ จะใส่
ต้องใส่กล่องใหญ่แล้วรอก็รอคงไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นยำยกร้านนะ
ของ1 ขวดเอาเป็นปลาร้านะ
ปลาร้าเนาะ
จ้ะเมื่อกี้บอกไม่เอาปลาร้า
จะเป็นยำยกร้านนะครับแต่วันนี้เจ๊กี้ลืมกล่องมานะ เดี๋ยวจัดให้ จุกๆในกล่องเล็ก2 กล่องเลยนะครับ
ตาม กุ้งสดหนูเพิ่มไข่แดงด้วยได้ไหม
ได้ค่ะของหนูเมนูไหนเอ่ย
ตามกุ้งสด
อันนี้เนาะ
ใช่ใช่
ยกร้าน2กระปุกเลย
กำลังจะมาไอโอ๊ต น่าจะไม่พอนะ
น่าจะไม่พอนะ <laughs> พอ อันนี้ก็ใส่ฝั่งนี้พอดีเลย
มีคนช้าช้า
นะลืมเอา กล่องยกร้านมานะก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ น้องโอ๊ตไม่ทันมานะ จุกเหมือนเดิมนะได้2กล่องเลยนะครับ
ลูกค้าต้องใส่ถาดแล้ว
<laughs> นี่นะ น่ากินน่ากิน หอยแครงนี่สดมากนะ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเจ๊กี้วันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมเอากล่องใหญ่มานะมาแบ่งใส่กล่องแค่กล่อง ทุกกระมังได้เลย <laughs> แม่จ๋า